มาดูปัญหาเรื่องของการขี่รถจักรยานยนต์ย้อนศรกันบ้างดีกว่านี้ก็ผิดหนึ่งแล้วนะ
อืม อืม
แล้วเราก็เห็นบ่อยๆว่าเวลาขี่รถย้อนศรมาเนี่ยมันผิดกฎจราจรแล้วมันอันตรายกับคนที่เขาใช้เส้นทาง
อืม
แต่อันนี้ไม่ได้แค่ขี่ย้อนศรอย่างเดียวแต่ขี่ย้อนศรส่งยาเสพติด
อะฮะ
ดูคลิปนี่คุณผู้ชม
จ๊ะเอ๋จ๊ะเอ๋จ๊ะเอ๋ ขี่มานี่มา เฮ้นิ่งๆหนู
แล้วขี่ย้อนศรแล้วเมื่อกี้เห็นไหมเขาขี่ขึ้นไปบนทางเท้านะน่ะที่คนไป่ยืนรอกันบนป้ายรถเมล์อะไรต่างๆอ่ะเอางี้เลยเหรอ
ใช ก็คืออาจจะเห็นอยู่ข้างหน้าว่ามีดงมีด่านมีตำรวจหรือเปล่าก็เลยกะจะย้อนศรหนีแต่ว่า
นี่ มันเป็น
มีไงเจ้าหน้าที่ตำรวจเขามาดักอีกทางนึงแล้วไง
ผิดปกตินะมีพิรุธเลยนะอย่างเงี้ย แล้วตุ้มให้เลยเนาะ
เออ
เมื่อกี้นะคะอันนี้ก็ เป็นภาพขณะที่ตำรวจสายตรวจอยู่สน.บางเขนนะคะก็ขี่รถจักรยานยนต์มาดักทางที่รถจักรยานยนต์ของชายผู้ต้องสงสัยขี่ขึ้นไปบนทางเท้าอยู่ริมถนนพหลโยธินแขวงอนุสาวรีย์เขตบางเขนกรุงเทพมหานครพอตำรวจเรียกให้หยุดปรากฏว่าชายคนดังกล่าวพยายามเร่งเครื่องเพื่อหลบหนี
ค่ะ อืมเกือบจะชนเจ้าหน้าที่ตำรวจเมื่อกี้
ก็พิรุธไปอีกเนาะว่าถ้าไม่มีอะไรอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ผิดอะไรอาจจะเร่งเครื่องหนีทำไม
เออ อืม
อันนี้มันแปลกนะคะแต่ว่าตำรวจสายตรวจคว้าคอเสื้อไว้ก่อนเลยปุ๊บนะคะแล้วก็เนี่ยทำให้รถของเขาเนี่ยล้มลงแบบนี้
อืม ถ้าไม่งั้นเขาอาจจะหนีไปได้ไงหรือไม่ก็อาจจะเผลอๆชนตำรวจด้วยนะเออ
จากนั้น ใช่ นะคะจากนั้นเนี่ยทางเจ้าหน้าที่จึงทำการตรวจค้นปรากฏว่าเจอจริงๆ
ค่ะ
มีไอซ์คุณผู้ชมน้ำหนัก 41.5 กรัม
อุ๊ยเยอะอยู่นะเออ
ซุกซ่อนอยู่ในกระเป๋าสะพายเห็นไหมกระเป๋าแดงๆเป็นเหมือนย่ามเขาก็ใส่อยู่ในนั้นแล้วก็มีที่ถุงมือข้างซ้ายที่ผู้ต้องหาสวมใส่อยู่
ค่ะ อืม
สารภาพบอกว่าผมมีอีกครับผมไม่ได้พกมาแค่ไอซ์อย่างเดียวครับแต่ผมมียาบ้าอีกเป็น100 เม็ด
อืม อืม ค่ะ
108 เม็ดคุณผู้ชม
อืม
อยู่ใต้เบาะรถจักรยานยนต์เอาละสิทีนี้ตำรวจก็เลยควบคุมตัวพร้อมกับของกลางทั้งหมดส่งพนักงานสอบสวนผู้ต้องหาให้การบอกว่า คนนี้คือเป็นทั้งคนเสพและคนค้านะ
ค่ะ
คือก่อนหน้าที่จะขี่ออกมาผมเสพออกมาก่อนเสพไอซ์มาจึงได้ขี่รถจักรยานยนต์ย้อนศรมาบนทางเท้าจากนั้นพอเห็นตำรวจสายตรวจขี่ผ่านมาแล้วเรียกให้หยุดตกใจสิทีนี้แบบทำอะไรไม่ถูกก็เลยต้องพยายามขี่หลบหนีกระทั่งรถเสียหลักล้มคว่ำ
อืม ค่ะ อืม
ส่วนไอซ์แล้วก็ยาบ้าที่เจอทั้งหมดก็กำลังจะรีบนำไปส่งให้กับลูกค้า
อืมนี่ไงบอกแล้วเป็นทั้งผู้เสพผู้ค้าเลยมีเยอะขนาดนี้ไม่รอดอะค่ะ
โอ้นะคะจะเอาไปส่งให้กับลูกค้าเพื่อหาเงินไปประกันตัวเพื่อนฮะ
อุ๊ยตาย
ที่ถูกตำรวจจับกุมตัวไปก่อนหน้านี้
อืม
ตำรวจก็เลยต้องควบคุมตัวไว้ดำเนินคดีตามกฎหมายก็
เออ
ทีนี้ก็ไม่ต้องรีบประกันเพื่อนแล้วเพราะไปอยู่ได้เป็นเพื่อนกันยาวๆเพราะมีทั้งไอซ์แล้วก็ทั้งยาบ้า
อืม เข้าไปอยู่เป็นเพื่อนเลย อืม ยาเสพติดด้วยนี่ก็คือพอจะเดาได้เลยอะว่าเพื่อนน่ะโดนข้อหาอะไร
เพียบเลย ก็น่าจะเหมือนกันทีนี้ไม่แบบไม่ฉุกคิดเลยเหรอว่าอุ้ยเพื่อนทำแบบนี้ถึงได้เข้าไปอยู่ในนั้นเราจะไม่ทำตามหรืออะไรไม่
เออ โดนเออ ใช่ อืม
มา
ก็บางทีก็อาจจะรู้สึกว่าวิธีนี้มันก็ได้เงินง่ายแต่อาจจะเสี่ยงหน่อยอะไรแบบนี้ไม่รู้จะทำอะไรก็
ก่อเหตุด้วย ค่ะ
ทำแบบนี้ต่อไปคิดว่าตัวเองจะรอดแต่สุดท้ายอะค่ะถ้าทำผิดไม่รอด
ไม่รอดหรอก นะคะได้ติดคุกยาวๆนะคุณผู้ชม
ค่ะ
อันนี้ผ่านไปหนึ่งเหตุการณ์ปรากฏว่าคุณผู้ชมอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์เกิดขึ้นที่นครนายกนะคะเป็นภาพขณะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยกำลังล้อมเลยแล้วก็เจรจาให้คนขับรถคันใหญ่ๆมาเป็นรถบรรทุกปูนนะ
อืม ค่ะ
หลบอยู่ในรถจอดอยู่บริเวณริมถนนสุวรรณสอนตำบลบ้านพร้าวอำเภอบ้านนาที่จังหวัดนครนายกตำรวจทำอะไรยังไงดูภาพดูคลิปนี่คุณผู้ชม นี่ ก็เป็นวินาทีที่เจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะติดตามมาเขาเล่าบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยรถบรรทุกปูนคันดังกล่าวขับฝ่าจุดตรวจของตำรวจมาจากบริเวณแยกองครักษ์ตำรวจก็เลยติดตามมา
อืม
แล้วคนขับเนี่ยก็มาจอดอยู่บริเวณดังกล่าวไม่ยอมลงจากรถด้วย
อืม
คือตำรวจเขาก็แบบทำไมขับฝ่ามาอะไรเงี้ยก็จะพูดคุยนะคะ
อืม ค่ะ ก็คือถ้าฝ่ามา
ก็จอดนิ่งอยู่อย่างเงี้ย
ต้องผิดอยู่แล้วแหละ
มันก็ต้องพิรุษนะคะมีข้อแปลกๆแล้วพอคุยอยู่ตั้งนานตำรวจตัดสินใจใช้กำลังในการบีบให้อีกฝ่ายน่ะลงจากรถไปดูวินาทีนี้กันหน่อย
อืม อืม โอ้โฮถ้าเกิดว่าคุณพี่ยอมลงแต่แรกก็คงไม่ต้องตัวขาวโพลนแบบนี้แล้วนะคะเจ้าหน้าที่เขาก็ต้องหาวิธี
แต่ว่ามันมีอะไรไงไม่ยอมลงอ่ะใช่ไหมล่ะมันน่าคิดอ่ะ
เจรจาอยู่นานแล้วถ้าเกิดว่าไม่ยอมลงก็เลยต้องใช้วิธีบีบบังคับให้ลงนี่
ต้องลงแล้วล่ะ
ฉีดเข้าไปพ่นเข้าไปแบบนี้เลยตัวขาวแน่นอนคุณอยู่ในรถไม่ได้แล้วแหละ
โอ้ย ทุบกระจกเลยต้องอย่างนี้นะคะ
แต่เจ้าหน้าที่เขาก็ต้องมีวิธีการลำดับขั้นตอนของเขาแหละว่ามีการพูดคุยก่อนแล้วนะเจรจาแล้วยังไงไม่ยอมลงก็ต้องใช้วิธีช่วยเพราะว่าก็ไม่รู้ว่ามีอาวุธหรืออะไรยังไงหรือเปล่าในการที่จะโต้ตอบ
เจรจาแล้ว ตัวขาวโพลนเลยใช่นะคะปรากฏว่ามันเป็นแบบนี้คุณผู้ชมคนขับอะที่ให้การบอกว่าคือเมื่อ4วันก่อนผมเสพยาบ้ามา1เม็ด
โอ้
มันก็เลยทำให้อาการของวันนั้นเนี่ยมันยังคงอยู่ในร่างกาย
โอ้ยังมันได้นานขนาดนี้เลยเหรอคะ4 วัน
มันยังดีดอยู่ยังคงดีดและยังมีอาการแบบตื่นกลัวอยู่
โอ้ อืม
ขณะที่ขับเข้ามาที่จุดตรวจก็เลยตัดสินใจขับฝ่าออกมา
อ๋อ
นะคะส่วน
คือเอา โอ้ตายละคืออาจจะรู้สึกว่าสมมติว่าคือเสพมา4วันแล้วอะแต่ถ้าโดนตรวจบางทีมันอาจจะยังมียาอยู่ในร่างกายเขาก็เลยกลัวโดนตรวจตรงจุดนี้แหละ
ใช่ ใช่ ยังเจอสีม่วงอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เลยเอ๊ะเอาไงดีเอาไงดีนะคะหรือไม่ก็อาจจะแบบเพิ่งจะเสพมาก็ได้นะไม่ได้เป็นเหมือนที่เขาอ้างว่าอุ้ยเพิ่งจะเม็ดเดียวแค่ 4วันอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ไม่รู้ส่วนที่ขังตัวเองเอาไว้ในรถเนื่องจากเกรงว่าจะถูกทำร้ายจากการตรวจค้นรถก็ไม่เจอสิ่งผิดกฎหมายแต่อย่างใดนะคะ
ใช่ อืม อืม โอ้4วันเอออา อืม
รวมทั้งบัตรประชาชนแล้วก็ใบขับขี่จึงนำตัวไปตรวจค้นหาสารเสพติดแล้วก็สอบปากคำแล้วเดี๋ยวจะต้องมีการดำเนินคดีเพิ่มเติมไปด้วยเนาะ
อืมนี่ไงเพราะว่าเหมือนชะงักติดหลังอะรู้ว่าตัวเองทำอะไรผิดมาถ้าเกิดว่าโดนตรวจก็จะมีผลออกมาในทางที่ผิดก็เลยไม่กล้าที่จะให้ตรวจแต่ทางที่ดีถ้าไม่อยากที่จะต้องมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นไม่ทำผิดแต่แรก
โอ้ค้น ค่ะ ใช่
เราจะได้บริสุทธิ์
ไม่ไปยุ่งเกี่ยวแต่แรกเนาะ
ใช่จะเจอด่านไหนเจอตำรวจโอ๊ยตรวจได้เลยครับ
สบายใจ
อืมผ่านได้ทุกด่านเลยนะคะ
ค่ะ
ช่อง 7
HD TV เพื่อคุณ